สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าปุ่ม Ctrl 1 และการตั้งค่ากำหนดคำสั่ง Foot Switch ที่เชื่อมต่อจากภายนอกของ Effect Boss GT1 นะครับ Effect Boss GT1 นะครับสามารถเชื่อมต่อ Foot Switch หรือ Expression Pedal เพิ่มเข้ามาได้นะครับ แต่เราจะสามารถเลือกใช้งานได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเลือกใช้งานเป็นการต่อ Foot Switch นะครับ ก็คือ Boss FS6 นะครับ ก็คือ Duo Foot Switch นั่นเอง มีวิธีการและขั้นตอนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนแรกเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการตั้งค่าปุ่ม Ctrl 1 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ กดปุ่ม Memory Edit นะครับ เพื่อเข้าไปที่หน้าจอ Memory Edit หรือ Change Effect ครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ หมุน knob หมายเลข 1 ไปทางขวามือครับ เพื่อเลือกสัญลักษณ์ CT1 นะครับ ในหน้าจอเราก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ CT1 EX1 CT2 CT3 และ EX2 นะครับ ให้เราเลือกมาที่สัญลักษณ์ของ CT1 นะครับ ก็คือปุ่ม Ctrl 1 ที่อยู่ใน Effect GT1 นั่นเอง จากนั้นกดปุ่ม Enter เพื่อเข้าไปที่หน้าจอ Parameter Edit ของปุ่ม Ctrl 1 นะครับ ในหน้าจอทางซ้ายมือนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีคำว่าฟังก์ชันอยู่นะครับ ให้เราหมุน knob หมายเลข 1 นะครับ เพื่อเลือกฟังก์ชันการทำงานว่าเราอยากจะให้ปุ่ม Ctrl 1 นะครับทำงานในรูปแบบไหนนะครับ ในฟังก์ชันนะครับก็จะมีการทำงานหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 ก็คือ off นะครับ ก็คือปิดการทำงานของ Ctrl 1 นะครับ และยังมีฟังก์ชันมากมายให้เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ก็จะมี OD Solo Preamp Solo ก็คือเอาไว้ boost เสียงเวลาเราโซโล่นั่นเอง แล้วก็จะมี FX 1 หรือ Compressor นะครับ OD DS ก็คือเสียงแตกของ Overdrive หรือ Distortion ต่างๆนะครับ มี PM มี FX 2 ก็คือพวก Modulation นะครับ มี Delay มี Reverb มี Pedal FX นะครับ มี Tuner มี BPM Tap มี Delay Tap นะครับ มี Level บวก 10 Level บวก 10 ก็คือการ boost เสียงให้ดังขึ้นบวก 10 นะครับ Level บวก 20 หรือเราจะตั้งให้เป็น Level ลบ 10 ก็คือการลดเสียงลงไปลบ 10 นะครับ ลบ 20 แล้วก็จะมี Number บวก 1 กับลบ 1 นะครับ ก็คือ Bank Up Bank Down นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะกำหนดการใช้งานของฟังก์ชันไว้ที่ Delay Tap นะครับ จากนั้นกด Exit เพื่อออกมาที่หน้าจอ Memory Edit หรือ Change Effect นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าที่ปุ่ม Ctrl 1 นะครับ จะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่นะครับ จากนั้นเซฟการตั้งค่าโดยการกดปุ่ม Exit และ Enter พร้อมกันนะครับ แล้วก็กด Enter ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่2นะครับ ก็คือการตั้งค่ากำหนดคำสั่ง Foot Switch ที่เชื่อมต่อจากภายนอกนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อ Foot Switch ไปที่ Effect Boss GT1 แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Memory Edit ครับ เพื่อเข้าไปที่หน้าจอ Memory Edit หรือ Change Effect ครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราหมุน knob หมายเลข1นะครับ ไปที่ CT2 นะครับ ก็คือ Control 2 จากนั้นกด Enter เข้าไปครับ แล้วเราก็หมุน knob หมายเลข1นะครับ เพื่อเลือกฟังก์ชันการใช้งานครับ ว่าเราต้องการจะให้ Foot Switch ที่เราต่อเข้าไปเนี่ยกำหนดคำสั่งการใช้งานเป็นอะไรนะครับ ผมจะเลือกเป็น FX2 นะครับ จากนั้นกด Exit ออกมาครับ จะสังเกตได้ว่าพอเราเหยียบไปที่ Foot Switch แล้วนะครับ ไฟที่แถบเอฟเฟกต์ด้านล่างก็จะขึ้นตรงคำว่า FX2 นะครับ ก็คือการเปิดการใช้งานของ Modulation นั่นเอง ถ้าเราจะทำการปิดการใช้งานนะครับ เหยียบ Foot Switch อีก1ครั้งครับ ไฟที่แถบเอฟเฟกต์ก็จะดับไปนะครับ ก็คือการปิดการใช้งานนั่นเอง ต่อไปก็คือ CT3 นะครับ ก็คือ Control 3 นั่นเอง หมุน knob หมายเลข1นะครับ มาที่ CT3 นะครับกดปุ่ม Enter เข้าไป แล้วก็กำหนดการใช้งานครับ ว่าเราจะใช้งานเป็นคำสั่งอะไรนะครับ ผมจะกำหนดค่าการใช้งานเป็น OD ทับ DS นะครับ ก็คือเสียง Overdrive นั่นเอง จากนั้นกดปุ่ม Exit ออกมาครับ แล้วลองเหยียบที่ Foot Switch นะครับ ที่แถบ Effect ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นไฟขึ้นมาที่ OD ทับ DS แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดการใช้งานนะครับ เหยียบที่ Foot Switch อีกครั้งไฟที่แถบเอฟเฟกต์ด้านล่างก็จะหายไปแล้วนะครับ เมื่อเราได้เสียงหรือตั้งค่าคำสั่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ทำการเซฟโดยการกด Exit และ Enter นะครับ พร้อมกัน แล้วกด Enter ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทำการเซฟเสร็จแล้วหน้าจอก็จะกลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ และนอกจากนี้นะครับ Effect Boss GT1 นะครับยังสามารถ assign เสียงเข้าไปที่ Control 1 2 3 เพื่อทำการเปิดปิดเอฟเฟกต์พร้อมกันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิธียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าไปที่ Memory Edit นะครับ แล้วก็หมุน knob หมายเลข1นะครับ มาที่คำว่า A1 นะครับ ก็คือ assign 1 จากนั้นกด Enter เข้าไปครับ จากนั้นให้หมุน knob ที่ 1 นะครับ เพื่อเปิดการใช้งานของ assign นะครับ จากนั้นหมุน knob ที่ 2 ครับ ตรงคำว่า source นะครับ เพื่อเราจะเลือกว่าเราจะ assign เสียงเข้าไปที่ไหนนะครับ ผมจะเลือกไว้ที่ Control 2 นะครับ กด Enter ไปหน้าต่อไปครับ แล้วเราก็มาเลือกตรง Category นะครับ ว่าเราจะ assign เสียงอะไรเข้าไป ผมจะเลือกไว้ที่ FX1 นะครับ จากนั้นกด Exit ออกมาครับ แล้วก็ทำการ save ครับ โดยการกดปุ่ม Exit และ Enter พร้อมกัน กด Enter ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วเอฟเฟกก็จะกลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราเหยียบ foot switch ไปแล้วเนี่ย ไฟที่แถบเอฟเฟกนะครับ ก็จะขึ้น FX1 มาด้วย ก็คือเปิดพร้อมกับ FX2 นะครับ ที่ได้ตั้งค่าไว้ใน Control 2 ตอนแรกนะครับ เราสามารถ assign เสียงเข้าไปที่ Control 3 หรือ Control 1 โดยใช้วิธีเดียวกันได้เลยครับ แต่ตอนที่เราจะเข้าไป assign เพิ่มเติมนะครับ เราก็แค่หมุน knob หมายเลข1นะครับ ไปเลือกที่ A2 A3 A4 A5 หรือ A6 นะครับ เพราะว่าใน1 assign เนี่ยเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการตั้งค่าปุ่ม Control 1 และการตั้งค่ากำหนดคำสั่ง Foot Switch ที่เชื่อมต่อจากภายนอก และการ assign เสียงเพิ่มเติมของ Effect Boss GT1 นะครับ หากท่านใดสนใจ Effect Boss GT1 สามารถเข้ามาลองและสั่งซื้อได้ที่บริษัท Theera Music และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับ ขอบคุณครับ